กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม CookieRun Tower of Adventure กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับซึ่งณตอนนี้นะครับผมถ้าใครเล่นมาตั้งแต่วันแรกแบบผมนะครับเพื่อนๆก็จะรู้สึกแบบต้องทำอะไรต่อดีวะคือตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้ก็แบบรู้สึกตันๆนะครับผมวันนี้เราก็เลยจะมีสำหรับในเรื่องคำตอบแล้วกันนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยทำอะไรอยู่ในรายวันนะครับรวมถึงก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำมือใหม่ไปในตัวด้วยนะครับผมเพราะว่ามือใหม่บางคนนะครับผมเพิ่งเล่นเกมนี้อาจจะมีหลายอย่างให้ทำเลยแล้วก็ยังสงสัยอยู่ว่าต้องปั้นตัวละครตัวไหนขึ้นมาเล่นจะทำให้เราผ่านด่านได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมจะแนะนำนะครับผมสำหรับตัวละครตัว damage นะครับผมบอกเลยนะว่าแล้วแต่เพื่อนๆเลยเว้ยเพื่อนๆชอบตัวละคร damage ตัวไหนนะครับเพื่อนๆเล่นตัวนั้นนะครับวิธีว่าดูตัวละครตัวไหนเป็นตัว damage นะครับให้ดูที่สายครับถ้าสายไหนเป็น fighter เนี่ยก็จะเป็น damage นะครับผมเลยแนะนำว่าไม่ต้องโฟกัสที่ธาตุนะเล่นตัวละครที่เพื่อนๆอวยไปก่อนครับแต่ถ้าเราไม่อวยตัวไหนเลยนะครับเราอยากรู้ว่าตัวละครตัวไหนนะครับผมเล่นณตอนนั้นจะดีที่สุดคือเข้ามาที่โหมด raid ครับโหมด raid จะดูธาตุที่แนะนำได้ครับผมนี่เลยนะตอนนี้จะเป็นธาตุไฟกับธาตุดินนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ได้อวยตัวไหนเป็นพิเศษเพื่อนๆก็แนะนำว่าปั้นธาตุดินกับธาตุไฟขึ้นมาเล่นในการที่ทำให้ลงโหมด raid ได้ง่ายขึ้นครับเพราะอะไรถึงเราต้องเล่นธาตุที่แนะนำนะเพราะว่าเราจะเพิ่มความเสียหายถึง 30% เลยนั่นเองนะจ๊ะนี่เลยนะครับคือเพิ่มเยอะมากๆนะสำหรับตรงนี้นะครับรวมถึงในการที่เล่นโหมดเนื้อเรื่องกับโหมด raid แรกๆเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องปั้นตัวละคร 2-3 ตัวละครหรอกเพราะว่ามันเล่น1ตัวละครก็ผ่านได้นะครับถ้าใครแบบ damage แรงๆอยู่แล้วนะและผมรู้สึกว่าเล่นแบบตัวละครตัวเดียวก็แรกๆก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ และพอมาสักพักนึงเนี่ย dungeon ก็จะเปิดมานะครับผมก็จะไปเริ่มจาก dungeon XP กันก่อนละกันนะครับณตอนนี้เราจะเริ่มปั้น 2-3 ตัวละครแล้วนะครับเริ่มจาก dungeon นี้นะครับผมตัวละครที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือตัวละคร damage ของเราตัวที่2คือคุกกี้ buff ก็คือพวก Rockstar นะครับตัวละครที่3นะครับตัวละครแปะ debuff ธาตุนะครับจะเป็นธาตุอะไรก็ได้ที่เป็นแนะนำนะครับผมสำหรับตรงนี้เลยนะฮะ จะทำให้ตัวละครคุกกี้ของเราทำ damage ได้แรงขึ้น และก็สามารถปิด damage dungeon นี้ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับด่านที่8นะครับผม อันนี้คือผมผ่านง่ายมากๆเลยนะพลังถึงแค่ 70,000 60,000 ผมก็ผ่านได้เลยนะครับผมสามารถไปดูคลิปของผมได้นะครับผมถ้าใครยังไม่เข้าใจสำหรับตรงนี้นะรวมไปถึงต่อไปผม dungeon หนูโจนะครับหนูโจนะครับในการผ่านด่านที่8นะครับก็ง่ายเหมือนกันนะครับเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยหาตัวละคร damage หมู่เยอะๆครับผมจะแตกต่างกับไอ้ตรงเมื่อกี้แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นการที่ปั้นตัว damage หมู่เยอะๆครับก็อย่างเช่นพ่อมดนะครับคุกกี้นักแปลธาตุเชอรี่นะครับผมคุกกี้โรซอสปิกก็เล่นได้ด้วยนะสำหรับผมนะครับผมรวมถึงหลายๆตัวละครที่เป็น damage หมู่เยอะๆกล้วยใกล้อะไรก็เล่นได้หมดนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันจะช่วยในการที่ปิด damage ของเป้าหมายได้ง่ายขึ้นและเก็บแต้มได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับแต่ถ้ายิ่งเล่นท่าที่แนะนำเนี่ยผมก็จะยิ่งได้รับความเสียหายได้แรงขึ้นนั่นเองนะต่อไปครับผมพอเราปั้น3ตัวละครแบบในการที่เล่น dungeon พวกนี้ได้แล้วใช่ไหม เราก็จะมีในการที่ลงรอยแยกครับผมก็จะเป็นผลพลอยได้ครับเพราะรอยแยกเนี่ยในการลงเนี่ยเขาจะใช้3ตัวละครนั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับธาตุที่แนะนำเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะตอนนี้เป็นธาตุดินพรุ่งนี้ก็จะเป็นธาตุน้ำพรุ่งนี้ก็เป็นธาตุแสงอะไรประมาณนี้ละกันนะครับซึ่งถ้าลงตามธาตุมันจะได้รับของเพิ่มขึ้นเล็กน้อยละกันนะครับผมถามว่าลง3ตัวเนี่ยบอสมันยากขนาดนั้นเหรอสำหรับผมมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะฮะแต่ที่ลง3ตัวเพราะว่าเราจะได้สำหรับระดับนะครับผมในการที่ได้รับของนั่นเองนะครับเพราะว่าบางระดับเนี่ยมันจะได้ไม่มีของแดงด้วยซ้ำและบางระดับเนี่ยผมจะไม่มีคัมภีร์ศักยภาพตามธาตุนั้นๆด้วยซ้ำนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับใครที่งงสำหรับคัมภีร์ตามธาตุนะครับผมก็สามารถไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับผมเคยบอกไว้อยู่นะเพราะว่าคัมภีร์ทำตามธาตุกับคัมภีร์ธรรมดาเนี่ยมีผลเยอะมากสำหรับเกมนี้เลยนะและพอเราลงรอยแยกเสร็จนะครับผมสำหรับคอนเทนต์ End Game สำหรับผมเลยคือวงกตแก้วครับทุกคน วงกตแก้วตรงนี้นะครับณตอนแรกเนี่ยมันให้เราปั้นแค่ทีมเดียวพอไปไปมาๆและมันเริ่มให้เราปั้น2ทีมครับและพอไปไปมาๆนะครับมันให้เราปั้น3ทีมครับเท่ากับว่าเพื่อนๆก็สงสัยว่ามันต้องปั้น9ตัวละครเลยเหรอสำหรับผมนะครับไม่จำเป็นเลยนะครับผมเราสามารถถอดของตัวละครได้นะครับผมก็ประมาณ3ตัวละครที่แนะนำแล้วกันในการปั้นแล้วกันนะครับก็จะมีพวกธาตุน้ำธาตุแสงธาตุลมนะครับที่ผมแนะนำนะรวมถึงอีกธาตุหนึ่งก็เป็นธาตุไฟด้วยซ้ำนะผมเป็น4ธาตุนี้แหละที่ผมรู้สึกว่าจำเป็นที่สุดนะครับในการที่เล่นวงกตแก้วนะครับเพราะว่าธาตุที่แนะนำเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมมันจะไม่อยู่ด้วยกันนะครับผมสำหรับตรงนี้นะ ทำให้เราก็ต้องมานั่งดูนะครับอย่างเช่นตอนนี้เป็นธาตุไฟกับน้ำใช่ไหมพอเราเปลี่ยนด่านเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปนะผมธาตุไฟกับน้ำก็จะไม่อยู่ด้วยกันนะครับผมเลยผมรู้สึกว่าปั้นประมาณ 3-4 ธาตุกำลังดีนะครับก็เท่ากับว่า 3-4 ตัวละครก็พอแล้วนะฮะซึ่งในการที่ผมผ่านด่านนี้ผมปั้นแค่3ตัวละครด้วยซ้ำนะครับผมหรือ2ตัวละครด้วยซ้ำนะและอีกทีมหนึ่งก็จะเป็นทีมที่แบบ damage หมู่ซะมากกว่าไม่ใช่ตัวละครสาย damage แบบจ๋าๆนะครับผมผมก็ยังผ่านมาได้นะแล้วผมรู้สึกว่ามือใหม่นะครับผมไม่จำเป็นต้องแบบปั้น damage ทั้ง3ตัวละครนะครับผมก็สามารถปั้น damage พวก debuff นะครับผมมาลงได้เหมือนกันนั่นเองนะฮะแล้วก็ปั้นตัวละครที่แบบ damage ที่แบบเวล40-50ผมก็ผ่านมาแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ยากนะพอเราผ่านนะครับวงกตแก้วแห่งความทรงจำเสร็จหมดแล้วนะครับทุกด่านเลยนะครับเราก็จะปลดล็อกสำหรับวงกตแก้วไร้จุดสิ้นสุดครับซึ่งตรงนี้มันจะเป็นซีซั่นนะครับผมณตอนนี้เป็นซีซั่นที่2แล้วนะครับผมซึ่งถามว่าเราควรรีบจบสำหรับวงกตแห่งความทรงจำไหมผมรู้สึกว่าควรมากๆครับเพราะมันจะทำให้เราในผมปลดตรงนี้ปั๊บแล้วเราสามารถเล่นตรงนี้นะครับและได้รับของเป็นซีซั่นด้วยเองนะครับ คือส่วนตัวผมจะโฟกัสอยู่แค่ Diamond 1นะครับผมได้รับเพชร 2,900 เพชรนั่นเองนะฮะผมจะโฟกัสแค่ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับผมที่เป็นผู้เล่นมือใหม่นะครับก็แนะนำเลยนะครับหรือไม่ต้องผู้เล่นมือใหม่หรอกผู้เล่นปัจจุบันนะตอนนี้ที่ยังไม่ผ่านสำหรับวงกตแห่งความทรงจำนะครับผมก็เลยแนะนำนะครับว่าคุณเคลียร์ให้หมดนะครับในการที่ เราจะได้ปลดล็อกตรงนี้แล้วก็มาเล่นในการที่เก็บของรางวัลที่โคตรดีเลยนะครับผมสำหรับตรงนี้นะอันนี้ก็จะเป็นมือใหม่ทั้งหมดนะครับรวมถึงผู้เล่นนะครับผมที่อยู่มานานแบบผมแล้วเนี่ยเล่นตั้งแต่เกมเปิดแรกๆเลยเนี่ยวันวันหนึ่งทำอะไรบ้างสำหรับผมนะครับผมณตอนนี้ก็พูดได้ตามตรงว่าเราแค่ตัวละครตัวใหม่ครับวันหนึ่งผมไม่ซื้อหัวใจแล้วด้วยซ้ำนะครับเพราะหัวใจสำหรับผมณตอนนี้แล้วไม่จำเป็นแล้วครับผมเพราะในเรื่องที่เงินรวมถึง XP ผมตันหมดแล้วนะครับผมดองรอครบตัวละครตัวใหม่ในการฟาร์มแล้วนะครับและส่วนตัวสำหรับผมนะครับผมก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆใช้เพชรในการซื้อหัวใจแล้วนะครับผมเพราะว่าดองไปดีกว่านะครับผมณตอนนี้อาจจะเก็บเพชรไว้รอแค่ตัวละครตัวใหม่ก็พอแล้วนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำนะครับผมก็อย่าลืมนะครับมาเคลียร์สำหรับนี่ครับผม quest เล็กๆจิปาถะในรายวันนะครับผมเห็นไหมมันก็จะมีให้เราทำนะครับผมบอกได้เลยว่าตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานะครับลดหย่อนในการที่ออกไปสุ่มตัวละครตัวใหม่ได้ด้วยซ้ำนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับแต่ส่วนตัวสำหรับผมนะครับมันก็มีแค่นี้จริงๆนะรวมถึงในการที่แลกของรายวันในร้านค้านะครับและสิ่งที่ผมขาดไม่ได้คือตั๋วข้ามประจำวันนะครับ5ใบนะครับแต่ถ้าใครเติมพาสเนี่ยจะได้รับสิทธิพิเศษในการที่ถ้าเราเก็บตั๋วข้ามครบนะครับผมเราจะได้รับอุปกรณ์ระดับแดงถึงทองเลยนะนี่ครับผมตรงนี้เลยนะครับคือแม่งโคตรดี โอ้โหแต่อย่างว่าครับผมถ้าใครไม่เติมพาร์ทก็อดไปนะครับผมและหัวใจวิธีการได้รับอีกอย่างหนึ่งเผื่อคนที่ไม่รู้นะครับผมก็สามารถมีกิลอยู่นะครับแล้วก็ขอเขานะครับวันหนึ่งได้50หัวใจนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการปั๊มหัวใจในช่วงแรกที่ดีมากๆเลยนะครับผมและในการลงโหมด raid เนี่ยผมก็แนะนำว่าซื้อได้วันละ 1-2 ครั้งก็ได้นะหรือบางคนอาจจะไม่ซื้อเลยก็ได้นะครับที่ผมซื้อก็เพราะว่าอยากจะทำให้ดีเติบโตไวนะครับผมแค่นั้นเลยนะในการที่เล่นรายวันของผมนะครับก็แทบจะไม่มีอะไรแล้วในการที่ลงหอคอยหรือเพราะเราเคลียร์ด่านเสร็จหมดแล้วไงเราก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเท่ากับว่าเราก็แค่เข้ามาเล่นรายวันแบบว่ากวาดล้างเอาหัวใจไปถลุงเล่นนะครับผมลงโหมด raid ให้ครบเพื่อทำภารกิจตรงนี้ให้เสร็จนะครับผมนี่เลยนะครับเพื่อรับของนะฮะแล้วก็ดองเพชรรอตัวละครตัวใหม่นะครับซึ่งส่วนตัวสำหรับผมนะครับก็จะมีประมาณนี้ละกันนะครับเดี๋ยวผมขึ้น CODE ทั้งหมดด้วยละกันนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งเล่นเกมนี้ละกันนะฮะอันนี้บางคนอาจจะใช้แล้วหรือบางคนอาจจะยังไม่ใช้นี่ก็ต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขึ้นหน้า CODE ให้ประมาณนี้เลยละกันนะครับเป็น CODE ทั้งหมดของเกมนี้ที่ยังใช้ได้อยู่นะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ละกันนะครับผมในคลิปวิดีโอวันหน้านะครับถ้าใครสงสัยตรงไหนอีกสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยละกันนะครับหรืออยากเห็นผมรีวิวจัดทำตัวละครตัวไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยละกันนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอวันหน้านะครับผมวันนี้มีประมาณนี้แหละบ๊ายบายจ้า
คงต้องไปจากฉันตอนนี้ไม่เคยรักใครเพราะใจฉันนั้น มันยังบอกว่าลืมเธอไม่ได้เลยยังลืมเธอไม่ได้เลย